สวัสดีนักเดินทางทุกท่านครับ ผม PhD.REYNOLDS ผู้เล่นสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้เติมทั้ง Battle Pass แล้วก็พรรายวันครับผม แล้ววันนี้เราอยู่ด้วยกันครับผมกับคอนเทนต์สายฟรีควรใช้ Starglitter แล้วก็ Stardust แลกอะไรดีนะครับผม ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มกันเลยครับ ก็อันดับแรกนะครับผมจะเริ่มจากตัว Starglitter ก่อนเลยนะครับผมสำหรับตัว Starglitter นะครับ สิ่งที่เราสามารถแลกได้ครับ ก็จะมีตัว Intertwined Fate นะครับ เม็ดกาชาสีชมพู เม็ดกาชาสีฟ้าครับผม แล้วก็มีตัวละครนะครับ แล้วก็จะมีอาวุธนะครับผม ซึ่งอาวุธเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนทุกๆเดือนนะครับผมสลับกันไปมานะครับ แล้วก็จะเป็นของฟาร์มทั่วไปนะครับผมสำหรับสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ผมแนะนำนะครับ ให้แลกเนี่ย โดยผมจะเรียงลำดับความสำคัญนะครับ โดยผมจะให้ความสำคัญกับตัวละครก่อนนะครับผมนะครับสำหรับตัวละครนั้นนะครับ ตัวที่ผมใช้ตัว Starglitter แรกนะครับ ก็จะมี สาม ตัวด้วยกัน
Work-life balance, but
นะครับ ผม ก็จะประกอบไปด้วย ตัวแรกครับผมก็จะเป็นตัวละครซิงชิวนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวละครสี่ดาวธาตุน้ำที่โกงมากๆเลยนะครับผม ตัวละครถัดมาที่ผมยอมแลกนะครับผมก็คือน้องเซียงหลิงนะครับผม ซึ่งน้องเซียงหลิงเป็นตัวละครสี่ดาวเช่นเดียวกันครับ ซึ่งแจกฟรีด้วยครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราปลดดาวไปเรื่อยๆเนี่ยน้องก็จะเก่งมากๆครับ ซึ่ง player ระดับโลกอย่างคุณ Midnight Max ก็ยังใช้น้องเซียงหลิงเล่นอยู่นะครับ แล้วก็ใช้ทำ World Record ระดับโลกด้วยนะครับ ลำดับถัดไปครับก็จะเป็นเบนเน็ตครับผมเบนเน็ตอย่างที่
Benny's Adventure Team, assemble!
รู้ๆกันครับ เป็นตัวละครธาตุไฟที่สามารถ heal ได้แล้วก็ buff เพิ่ม damage ให้กับทุกคนในทีมได้นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่แลกแล้วก็คุ้มค่า มากๆเลยครับ
Not.
แล้วก็จะเห็นได้ว่า player ระดับ top top ของโลกครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณ Midnight Max นะครับผมที่เล่นชายระดับโลก คุณชินเทนสึครับที่เล่นเซียวเก่งระดับโลก แล้วก็ยังมีคุณอลิสนะครับที่เล่นน้องการหวีเก่งระดับโลกเนี่ยก็ยังใช้เบนเน็ตนะครับอยู่ในทีมด้วยกันทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวละครสี่ดาวที่คุ้มค่ามากๆครับลำดับถัดไปครับก็จะเป็นตัว Intertwined Fate นะครับเม็ดกาชาสีชมพูนะครับผม อันนี้ก็ ถือว่าเป็นอันดับสองนะครับผมที่ที่สามารถแลกได้นะครับ แต่ว่าสำหรับ ไอ ดี ผมนั้นนะครับ ผมยังไม่เคยใช้เจ้าตัว Starglitter นะครับผมในการแลกตัว Intertwined Fate เลยนะครับผม เพราะว่าผมยังไม่มีเหตุผลที่จะต้องรีบใช้ตัว Intertwined Fate มากขนาดนั้นนะครับ ก็เลยยังเก็บเอาไว้อยู่นะครับผมเอาไว้จังหวะที่ตัวละครที่คุ้มค่า แล้วก็ทำให้ผมสามารถเลื่อนอันดับตัวเองในตาราง top board ของ Golden House ได้เข้ามาเนี่ยผมอาจจะยอมใช้เจ้าตัวแต้มนี้ในการแลกเพื่อกดตัวละครนั้นมานะครับ ในส่วนของอาวุธก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมยังไม่เคยใช้เจ้าตัว Starglitter แลกอาวุธเลยนะครับผมสำหรับสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาวุธ craft เนี่ยก็สามารถที่จะจบคอนเทนต์ที่ยากที่สุดของเกมได้แล้วนะครับผมก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับผมก็เลยไม่ตัดสินใจแลกอาวุธมานะครับผมสำหรับตัวเม็ดกาชาสีฟ้าและอื่นๆครับอันนี้ไม่ไม่แนะนำให้แลกอย่างยิ่งนะครับผมในแง่ของความคุ้มค่านะครับโอเคครับก็เป็นอันว่าจบไปครับสำหรับ Starglitter ครับถัดไปก็จะเป็น Stardust ครับผมสำหรับ Stardust ครับก็จะมีตัว Intertwined Fate ครับผมหรือว่าเม็ดกาชาสีชมพูนะเม็ดกาชาสีฟ้าครับแล้วก็จะมีตัวสมุด อี เอ็กซ์ พี หินแร่แล้วก็โมล่านะครับผมแล้วก็เป็นของที่ฟาร์มได้ทั่วไปนะครับแล้วก็ยังมีตัว Dust of Athos นะครับซึ่งเป็นวัสดุที่ใช้ในการเปลี่ยนสีของหินที่ใช้อัปเกรดตัวละครได้นะครับก็สำหรับสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะให้ความสำคัญกับตัว Intertwined Fate ครับเป็นสำคัญอันดับที่หนึ่งเลยครับผมก็ถ้าเป็นไปได้ก็แลกตัวนี้ครับทุกเดือนเลยนะครับผมถือว่าคุ้มค่าที่สุดครับอันดับสองรองมาครับก็คือเม็ดกาชาสีฟ้าครับผมแต่ว่าในบางกรณีสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางท่านนะครับที่อาจจะเล่นกิจกรรมไม่ครบหรือว่าลง Abyss ได้ดาวไม่ครบเนี่ยอาจจะไม่มีแต้มเพียงพอสำหรับแลกเจ้าตัวเม็ดกาชาสีฟ้านะครับผมยังไงก็ก่อนที่จะแลกตัวเม็ดกาชาสีฟ้าก็ต้องคำนึงถึงเดือนถัดไปด้วยนะครับเดือนถัดไปเนี่ยควรจะมีเพียงพอไว้สำหรับแลกเจ้าตัวเม็ดกาชาสีชมพูนะครับผมสำหรับตัว Dust of Athos นะครับผมถ้าหากว่าไม่ได้ขาดเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็ควรจะเก็บแต้มเอาไว้นะครับแลกเจ้าตัว Intertwined Fate เม็ดกาชาสีชมพูดีกว่านะครับสำหรับสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนชิ้นอื่นๆก็ไม่แนะนำให้แลกนะครับก็เป็นอันว่าจบไปนะครับผมสำหรับคอนเทนต์ของเราในครั้งนี้นะครับสำหรับใครที่จะกดกาชาก็ขอให้ดวงดีกับการกดกาชาด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะบ๊ายบายจ้า